มาก ตอนแรกนึกว่าจะมาไม่ถึงซะแล้ว รถติดมากนะฮะ คนที่มาถึงนี่แสดงว่ามาตั้งแต่เที่ยงแต่บ่ายแต่เช้าแล้วใช่ไหม มาทำอะไรฮะ มาเที่ยวห้าง มาเที่ยวห้างด้วยใช่ไหม มารอผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ ขอบคุณครับ หืม มาหาหมออาทิตย์ป่วยเป็นไรครับ มานี่มามารักษาใกล้นี่มา สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่ใหม่แล้วฮะ คุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรครับคุณแม่ หืม แม่นก แม่นก อ่า ขอบคุณมากครับ ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกใช่ไหมแม่ ครั้งแรกที่มาเจอ หล่อมาก อุ้ยคุณแม่ก็ว่าไป ผมไม่ดีใจเลย ไม่ดีใจเลย น่ารักมาก ขอบคุณมากครับ นะฮะ หล่อขี้แตกขี้แตนเลยเหรอแม่ มา ห้องน้ำอยู่ทางนู้นแม่ ทันไหม น่ารัก นะขอบคุณครับ
ถูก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 ต้องครับ
ขอบคุณนะครับ ไอ้คุณแม่ชื่ออะไรฮะ แม่ออนอยู่ แม่อรดีอ่าอยู่แถวนี้ อยู่ราชเทวี ได้เจอกันแล้วนะ ครั้งแรกไหม หรือว่าครั้งแรกด้วย มีครั้งต่อไปไหม น่าจะมีด้วยนะ มีคิดหนักด้วยนะ เจอกันครับคุณแม่ ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับ ตอนแรกคิดแล้ว ไฟแดงติดหลายไฟแดงมาก ตอนแรกคิดแล้วกับพี่ทีมงานบอกว่า หรือเราจะเดินลงมาเดินมาดีไหม เพราะว่าใจมันรักมาก ใจคิดถึงทุกคนมาก ฮะ จริงสิ นี่วันนี้เอาเพลงมาให้ด้วยนะ อ่ะ มาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับ มอบให้กับทุกท่านครับผม มอบให้กับทุกท่านครับ เพลงนี้ฮะ ใจรักครับผม เมื่อดวงใจมีรัก ดังจระเข้ บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอน ก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอเรื่อยไป ขอบคุณมากครับ นับหรือยังคุณแม่ เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ น่ารักมาก ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์ มอบให้กับทุกท่านนะฮะใจรักทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆอันนี้ คุณแม่นับถูกแล้วใช่ไหม ไม่ไม่เกินใช่ไหมฮะ <laughs> แซวเล่นขอบคุณมากครับ